ไปที่เรื่องราวดีๆในจังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างครับคุณผู้ชมครับ ผู้บัญชาการทหารบกครับห่วงใยน้องคนเล็กของกองทัพชายแดนใต้ครับยกพื้นที่การฝึกต้องปลอดภัยมุ่งฝึกคนให้พร้อมเป็นทหารอย่างภาคภูมิ เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับที่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 152 ค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 และคณะผู้บังคับบัญชาได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจน้องทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2567 เน้นย้ำให้หน่วยฝึกทหารใหม่ยึดถือปฏิบัติตามระเบียบหลักสูตรการฝึกทหารใหม่สร้างความมั่นใจคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักในกระบวนการฝึกของกองทัพพร้อมที่จะดูแลน้องทหารใหม่เสมือนคนในครอบครัวเดียวกันโดยมีคณะผู้บังคับบัญชาผู้บังคับการกองพันผู้ฝึกทหารใหม่รวมถึงทหารใหม่และส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าให้การต้อนรับครับ
โดยผู้บัญชาการทหารบกค่ะได้ตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่ของโรงนอน ระบบสุขาภิบาล โรงประกอบเลี้ยง และสถานที่ฝึกทหารใหม่อย่างเหมาะสม ตามนโยบายจากรัฐบาลและกองทัพบก ในการพัฒนาปรับปรุงหน่วยฝึกทหารใหม่ทั่วประเทศ ทั้งในเรื่องของการติดมุ้งลวดโรงนอน เพิ่มระบบระบายอากาศด้วยการเพิ่มพัดลมขนาดใหญ่ จัดทำระบบสปริงเกอร์รดน้ำหลังคา พร้อมสั่งการให้หน่วยฝึกเพิ่มมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยตลอดการฝึก โดยเน้นย้ำให้หน่วยฝึกจะต้องมีความพร้อมในทุกด้านค่ะ
ซึ่งระหว่างการตรวจเยี่ยมโรงประกอบเลี้ยงนะครับผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวพบปะทหารใหม่และผู้ฝึกด้วยนะครับด้วยความห่วงใยทั้งเรื่องคุณภาพอาหารที่ต้องถูกหลักโภชนาการและเรื่องการปรับตัวด้านร่างกายและจิตใจโดยเฉพาะที่ผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้าพร้อมหารือแนวทางร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับในการป้องกันและดูแลผู้มีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดและทหารใหม่จะต้องได้รับการศึกษาที่สูงขึ้นต่อยอดเข้าสู่การเป็นนักเรียนนายสิบเพื่อเป็นแรงบันดาลใจที่จะก้าวสู่การเป็นทหารอาชีพในอนาคตให้มีทัศนคติที่ดีเปลี่ยนความคิดจากการเป็นพลเรือนให้มีจิตใจเป็นทหารอย่างภาคภูมิรักในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นบุรุษชายชาติทหารที่สมบูรณ์พร้อมเป็นกำลังสำคัญดูแลบ้านเกิดและประเทศชาติต่อไปในอนาคตนั่นเองครับ
เห็นแบบนี้แล้วนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองที่ลูกๆไปอยู่ตรงนั้นก็
ครับ
หายห่วงนะคะ เบาใจกันเลยทีเดียว เพราะว่าเราดูแลเหมือนพี่เหมือนน้องกันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ